สวัสดีค่ะทุกคนก็เราหายไปนานมากมากแบบมากมากเลยใช่ไหมประมาณเออสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็คือเกือบเกือบสามเดือนนะคะ เหตุผลก็คือหนึ่งตอนสิงหาเราเปิดเทอมแล้ว แล้วก็มันเป็นการเปิดเทอมขึ้นปีชั้นปีใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเราต้องปรับตัวอีกอีกแหละคือปรับตัวทุกปีพูดง่ายๆแล้วก็คือเราไม่ได้เรียนหนักนะ แต่แค่มันเป็น feel แบบ เราไม่มีเวลาที่จะ เอาไปโฟกัสอย่างอื่นอะเพราะว่ามันมันเหมือนแบบงานมันบวกกับงานบวกกับภาระหน้าที่ที่แบบโตขึ้นเข้าใจใช่ปะก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะแบบมา เอ่อถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปเพราะว่าเราอะชอบถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปมากแต่ด้วยความที่เออพอมันไม่มีเวลาเราก็ไม่อยากทำอะไร หมายถึงไม่อยากทำในสิ่งที่เราชอบ ให้มันออกมาแบบขอไปทีไงก็เลยหายไปเลยนะคะ วันนี้ก็จริงๆมันไม่ได้เรียกว่าว่างหรอกแต่คือ ก็จะ final แล้ว แต่ว่า ช่างมันไม่เป็นไรพอของกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะให้ดูโต๊ะเราด้วยแบบว่าเขาเรียกว่า desk tour ใช่ไหมแบบ desk tour เล็กๆละกันอืมแต่ว่าจริงๆอะจุดประสงค์หลักคืออยากมาอวดซานริโออืมแต่ว่า เมื่อกี้ก็นึกขึ้นได้ขึ้นมาเลยว่าเออไหนๆแล้วก็อวดซานริโอแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเรามีของน่ารักน่ารักเยอะมั้งเยอะไหมไม่รู้ก็เลยอยากจะแบบมาป้ายยาให้กับทุกคนโอเคปะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู preview โต๊ะเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือเป็นที่ตัดลองเขาเรียกอะไรนะ ที่รองตัดอะฮะไม่ใช่ที่รองตัดเขาเรียกว่าที่รองตัดปะเราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่เอาไว้แบบเออลองเวลากรีดคัตเตอร์นะคะใช่ อันนี้คือเราชอบเราอะชอบสีม่วงมากเลยนะทุกคน เราชอบสีม่วงเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็สีชมพูเป็นอันดับที่สองเราก็เลยแบบสะดุดตากับสีม่วงก็เลย เอามาเลยเพราะรู้สึกว่ามันมันเข้ากับโต๊ะเราดี คือก่อนหน้านี้เราอะไม่ได้จัดแบบนี้นะ แต่ว่าเรามาจัดแบบนี้ช่วง midterm เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิเลยถ้าเราตามโฟกัสแต่แบบของที่อยู่ตรงหน้า ก็เลยทำให้ข้างหน้าเราอะ clean clean ไง โดย clean clean ที่ของเราก็คือจะตรงเนี้ย จะเน้นแบบเป็นโทนขาวเทาดำในอนาคตมันจะ เยอะกว่านี้หมายถึงว่ามันจะเป็นขาวดำเทาที่เยอะกว่านี้นะทุกคนตรงข้างหน้าเรา แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อยๆเก็บหอมรอมริบซื้อของกระจุกกระจิกแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเลย ตรงนี้ก็จะมีกล่องแว่นนะทุกคนคือเราจะบอกว่าเราสายตาสั้นแล้ว เราเกิดมาจะ ยี่สิบ ปีแล้ว คือเราเพิ่งมาสายตาสั้น สายตาเป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดเลยในร่างกายเราแต่ว่าเราสายตาสั้นแล้วโอเคเราก็เลยอยากจะบอกว่าเราตัดแว่นกับร้าน On Stay ทุกคนดีมาก คือพนักงานดีมากแล้วเราก็ถูกใจกับ กรอบแว่นนี้มากๆคือเราเลือกกรอบแว่นเองใช้เวลาค่อนข้าง ค่อนข้างอยู่นะก็ไม่นานหรอกก็ครึ่งชั่วโมงนานปะเออคือเราชอบมากแล้วมันก็เข้ากับหน้าเรามากถึงแม้ว่าสายตาเรายังสั้นแค่แบบเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้แว่นอะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเราว่าเราออกไปข้างนอกเป็นสีแบบสีทองคือตอนแรกอะ ก็ไม่รู้สึกว่าชอบเท่าไหร่นะคือคิดว่ามันสวยดีแต่พอหยิบมาใส่ก็คือแบบชอบมากแล้วก็เพื่อนหรือทุกคนก็บอกว่ามันเข้ากับเรามากซึ่งเราก็ happy มากอืมเป็นแว่นอันแรกในชีวิตแว่นสายตาอันแรกในชีวิตจ้า ก็มันปุกปิกปะสรุปก็คือไม่ปุกปิกแล้วตอนนี้อะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นถาดอีเกียที่ทุกคนก็น่าจะมีทุกบ้านแล้วนะตอนแรกก็อยากได้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปใส่อะไรก็คือโล่งๆแบบนี้แล้วก็มีพาราทุกคนเราติดพารามากเรากินเหมือนยาประจำตัวเราปวดหัวบ่อยก็เลยมีพาราอยู่บนโต๊ะเลยกล่องอันนี้นะทุกคนมันเป็นกล่องสายไฟใช่ไหมที่มันจะมีสายไฟเนี่ยก็คือเป็นกล่องสายไฟดีมากดีมากอันนี้ดีมากแล้วก็อันนี้เป็นที่วาง iPad ดีมากแบบมากมากหน้าตากล่องอุ้ยฝุ่นหน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้แข็งแรงมากแล้วก็ดีมากแบบคือมีราคาหน่อยแต่ว่ามันดีอ่ะมันมีประสิทธิภาพเราชอบมากเรียนอะไรใช่ปะเราก็เอามาตั้งเนี้ยให้มันพอดีกับตาก็เลย มันก็เลยจะดีกับเรามากใช่ โซนนี้เป็นโซนที่เราภูมิใจมากมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสีมันเป็นสีที่เราชอบหมดเลยทุกคนเห็นไหมม่วงชมพู เหลืองมีเหลืองกับฟ้ามาแซมด้วยคือชอบมาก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 ๆเดี๋ยวเอาไปดูใกล้ๆกันให้ดูโซนนี้ก่อนนะคะโซนนี้ก็คือเป็นกล่องเราเป็นคนชอบซื้อกล่องมากแต่ว่าไม่มีที่เก็บแต่ว่าพออยู่ตรงนี้ก็คือดีมากกล่องสองอันนี้จริงๆไม่มีของใส่เลยนะแต่ตอนนี้มีใส่แล้วซาริโอที่เป็นเซเว่นนะทุกคนเราจำไม่ได้แล้วว่าเราเก็บอะไรไว้ โอ้ my god เก็บแบบสารพัดอย่างมีเล็บปลอมด้วยโอ้ยเก็บไปเถอะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสมุดเก็บการ์ดใช่เราก็คือเปลี่ยนแล้วนะทุกคนเราเปลี่ยนสมุดเก็บการ์ดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้อันไหนอยู่อันนี้ก็เลยเอามาใส่เป็นบัตรคอนแทนนะคะนี่บัตรคอนแทนแต่ว่าเออเพราะว่าโควิดก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปคอนอีโควิดขยับต่อมาเป็นโซนนี้โซนนี้ก็คือ แบบ จิปาถามากคืออันนี้จะเป็นคีโนะ คีโนะบูมน้องดีม Hello Future แล้วก็น้องดีมรีโหลดใช่แล้วก็อันนั้นก็เป็นแฟ้มการ์ดอันเก่าที่เป็นอันเล็กสีขาวเจโน่อะนะคะก็ยัดอยู่ตรงนั้นก็มีน้องอันนี้น้องแบลนซ์นะทุกคน จากเรื่องโชว์เราไม่เคยดูหรอกแต่ว่าเราชอบสีม่วงไงอย่างที่บอกก็เลยซื้อมาแล้วก็กล่องอันเนี้ยใส่การ์ดเอ่อ อาซาฮิอยู่จริงๆตอนแรกอาสการ์ดใส่แฟ้มแต่ว่า เออเปลี่ยนออกมาใส่อันนี้แทนกล่องก็ซื้อที่ Daddy นะคะซื้อที่ Daddy ตอนต้นปีไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีคอลเลคชันนี้อยู่ป่ะนะแต่ว่าชอบมากเพราะว่าสีชมพูแล้วก็อย่างหนึ่งซื้อตามพี่ที่เคยบอกปะเออที่เราเราก็เคยทำคลิปแกะอันนี้นะใช่อุ้ยเพิ่งสังเกตว่าน้องน้องน้องเบี้ยวอะ อุ้ยไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ยเออไม่เป็นไร ต่อมาข้างบนคือโซนที่เราก็ชอบมากมัน แรกก็คือเป็นน้องอันน้องคนนี้นะคะชื่อว่าน้องป๊อปปี้ก็คือเรื่องโชว์เหมือนกันอันนี้คือโคตรจะเป็นเราเลยทุกคนแบบชมพูม่วงเหลืองแล้วก็อันนี้เป็นน้องปลา ของ Ariel ใช่ไหมปลาของ Ariel นี้ก็คือได้มาจากไหน จี F มา <laughs> F มาแบบน้องน่ารักก็เลย F มาแย่งแย่งกับคนอื่นมา ก็น่ารักจริงๆอ่ะดูสิ แล้วก็อันเนี้ยเป็นรูปมาร์คโนที่พี่เออมาร์คโน shipper พี่ที่ในทวิตแบบที่เขาวาด fan art ได้ดีมาก แล้วเราก็ชอบรูปนี้มาก จริงๆก็เลยเอามาตั้งเลยเพราะว่าชอบมาก แล้วก็มีปฏิทินน้องดีนี้ AirPods เคส AirPods ที่ซื้อตามเจมินทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างที่โคตรจะแบบจริงๆคือสีแบบเนี้ย ใช่เลยคือเราเกิดมาพร้อมความสดใสก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็น giveaway จากพี่ในทวิตนะคะ กล่องอันนี้ก็เป็นกล่องแบบเก็บ photo ไอ ดี ใช่ อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่อันที่แบบจะแถมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือปริ้นเล่น ก็คือไปแบบเอาของคนอื่นมาปริ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บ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 อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็คือมาส่วนข้างล่างบ้าง ข้างล่างอันนี้โซนนี้อันนี้จะเป็นแฟ้มใส่สติกเกอร์นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูแบบตอนท้ายคลิปอือแล้วก็อันนี้เป็นไดอารี่น้องดรีมซึ่งเราเขียนไดอารี่จริงๆ แวบแวบแวบเดือนแล้วกันแป๊บนึง ก็ประมาณนี้ คือเราก็เราก็ข้างในก็คือแบบจดแบบรายละเอียดแบบถี่ยิบเลยเงี้ยเงี้ยเงี้ยประมาณนี้ทุกคนคือเราติดเล่มนี้มากเพราะว่าเล่มนี้คือมีทุกอย่างที่เรา ทุกสุขอยู่ในนี้หมดเลยเรากลายเป็นคนติดเขียนไดอารี่เลยแต่ว่าไม่ได้เขียนทุกวันนะเขียนเฉพาะวันที่แบบอยากเขียนแล้วก็มีเรื่องที่จะเขียนจริงๆ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นซาริโอเดี๋ยวจะมารีวิวโอเคปะแล้วก็อันนี้นะคะ เป็นกล่องอีเกียสามกล่อง ที่กล่องที่มีทุกบ้านนะทุกคน อันนี้ก็เอาไว้ใส่แหละอ๋อ พวงกุญแจ แล้วก็อันนี้ก็คือไว้ใส่ซองซองใส่การ์ดซองใส่ใส่การ์ดแล้วก็อันนี้เป็นใส่เคสการ์ดอยู่โอ้ทุกคนคือฝุ่นมันเยอะมากเลยอะโต๊ะสีขาวอีเกียคืออ๋อเราใช้โต๊ะอีเกียนะลืมบอก โอเค แล้วก็อันนี้เป็นกล่องที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะเพนโกเพนโกเพนโคเพนอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้ แอบเห็นปะเนี่ยไม่เห็นหรอก แล้วก็อันนี้นะเป็นกล่องที่ซื้อ อุ๊ย แป๊บนึงเอาว่าเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่แบบ แบบอะไรแบบนี้ละกันอ่ะฮะ ก็คือปริ้นเล่นแล้วก็ไม่มีที่จะเก็บก็คือใส่ไว้ในนี้ ซื้อจากร้านเออ I found something good นะคะ ใช่ อันนี้ก็กล่องการ์ดกินน้องดีม อืม สีมัน เข้ากับตัวเราดีก็เลยมาไว้ตรงนี้ ถ้าปกติก็คือเก็บนะ แต่ว่ามันเข้าแล้วก็อันนี้เป็น จิ๊บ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 อย่างเงี้ย ทุกคนว่าคลิปนี้มันจะประมาณสามชั่วโมงปะแล้วก็จะมาดูชั้นข้างๆแบบซอกข้างๆตรงนี้ละกัน ก่อนที่จะแบบให้ดูชั้นไวๆเราจะให้ดูชั้นไวๆนะทุกคนเพราะว่าชั้นมันจิปาถามากอืมเดี๋ยวซาริโอเราจะไม่ได้อวดโอเคปะเป็นแฟ้มเก็บสติกเกอร์ซาริโอเหมือนกัน แล้วก็ใส่แบบอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นเทปที่ตัดเทปมูจิแล้วก็อันนี้เป็นที่ตั้งกล้อง คือแต่ก่อนเราใช้ตั้งกล้องแบบนี้นะคะ ก็คือ วางโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ปรับแล้วก็เอามาวางที่สูงอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เราก็คือเปลี่ยนแล้วเป็นอันที่ยาวกว่าเดิม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเราใช้อันไหนนะคะ โอเคปะ แล้วก็ข้างๆก็คือจีปาถามากเว้ยข้างบนชั้นบนก็คือตุ๊กตา แล้วก็กล่อง กล่องที่แต่ก่อนไม่มีของใส่แต่ว่าหาใส่ได้จนเจอ มีแบบ คือมีทุกอย่างอะแล้วก็มีแฟ้มเก็บการ์ด แล้วก็มีกล่อง มี กล่องมีเป๋าตัง มีอันนี้ก็คือห้อยข้างๆ แล้วก็กล่องข้างล่างชั้นสองที่ตัด แล้วก็ซองแค่นั้นเลย แล้วก็มีน้อง น้องชื่ออะไรแล้วนะ เราจำชื่อตุ๊กตาไม่ได้แล้วที่เราตั้งน้องชื่ออะไรแล้วนะ เดี๋ยวขอ น้องชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือโคตรจะเป็นเราเหมือนกันเพราะว่าม่วงชมพูคือที่สุดที่สุดที่สุด ถึงเวลาของเหล่าซาริโอและสติกเกอร์ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กของเราแล้ว คือซาริโอมีหลายหมวดมาก เอาเป็นว่าเราจะเริ่มจากพวกสติกเกอร์ก่อนแล้วกัน แล้วก็พวกการ์ดเอาไว้ที่หลัง นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ร้าน เอ็ม คิว ไอ ยู ทุกคนเราจะบอกว่าร้านนี้ถูกแล้วก็น่ารักมาก คือเราชอบมากช่วงหนึ่งแบบติดมาก คือซื้อแบบ เดือนหนึ่งอ่ะก็เกือบเกือบห้าสิบแผ่น <laughs> เยอะมาก เนี่ยชอบมาก ซื้อมาถามว่าซื้อมาใช้หรอ คือแฟ้มเนี้ยจะซื้อมาใช้นะ แต่ว่าแฟ้มเนี้ยจะซื้อมาก็คือเก็บ เนี่ยทุกคนดูน่ารักมาก แบบที่เว้นว่างๆไว้ก็คือรอ คือมีลายในหัวแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อไงก็เลยเว้นไว้ นี่ทุกคนน่ารักมาก ชอบมาก เราใช้แบบเอาไปติดนู่นติดนี่น่ารักมาก แล้วแบบชูการ์รูนเราชอบชูการ์รูนมาก จริงๆมีอีกนะทุกคน อันเนี้ยก็จะเป็นแบบที่แบบว่าร้านก็มีหลายๆร้านทั้งซื้อมาจากใน iFound แล้วก็สั่งจากใน ไอ จี ไอ จี ไอ จี คนนี้นะ คนคนนี้ เนี่ยมานิด อ่านไม่ออก ก็ชื่อ ไอ จี เนี่ย ก็คือของน่ารักเหมือนกัน นี่เราชอบมาก คือมีความทุกคนคือเนื้อเขาเป็นแบบ glitter แบบเนี้ย ให้ดูสีดำน่าจะเห็นชัดกว่า เนี่ย แล้วคือแบบเนื้อจะเป็นเหมือนกระดาษทราย ดีมาก เราชอบมาก เข้าสู่ซาริโอจริงๆแหละ อันนี้คือแฟ้มใส่สติกเกอร์ ตอนแรกเราวอลแวร์หนักมาก เพราะเราอยากได้ แต่เราไม่มีสติกเกอร์ให้ใส่ จนเรามีสติกเกอร์ให้ใส่เราก็เลยซื้อเลย เพราะว่าหนึ่งเราชอบสีม่วง แล้วก็เราเริ่มมาอินคุโรมิ เพราะว่าคุโรมิมาเป็นสีม่วงไง เออ ก็คือเปิดแบบนี้ นี่ อันเนี้ยแฟ้มเนี้ยก็คือซื้อมาเก็บ ส่วนมากจะเก็บเป็นสติกเกอร์ร้าน เอ็ม คิว ไอ ยู ที่เป็นแบบผลิตมาครั้งเดียวไม่ผลิตอีกแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบอันรวมรวม ก็คือแบบนี้ บาร์บี้อะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็นซาริโอเลยนะ สติกเกอร์ของซาริโอแท้ หนึ่งคุโรมิอีกแล้ว เพราะว่าชอบสีม่วงไง สอง แล้วก็อันนี้อันใหญ่มาก อันนี้สาม แล้วก็แฟมก็คือปัง คือถ้าใส่ครบหมดเลยทุกคนมันดีมาก เราเคยลองใส่แล้ว ใช่ อันนี้ก็ใครมีสติกเกอร์ ก็ลอง ลองหาซื้อกันได้นะคะอันนี้ ต่อมาอันนี้เป็นเทป คือมันมีช่วงหนึ่งทุกคนที่เราอินสีดำอ่ะ เออ เราก็เลยเฮ้ยอันนี้น่ารักมาก แบบ น่ารักมาก ก็เลยซื้อเลย อันนี้คือเนื้อเทป เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายเทปอ่ะ อืม แล้วเราจะหมุนออกมาทำไมอ่ะ เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็น่ารัก ของมันต้องมีปะ จริงๆก็ ตอนแรกก็ล้มเลิกไปแล้วนะว่าจะไม่เอา แต่สุดท้ายก็เอากลับมาเพราะว่า ของมันต้องมี ต่อมาก็คือเทปค่ะ อันนี้ ตอนแรกตอนแรกอยากได้มาก แล้วก็ตัดแบบตัดใจออกไปเพราะว่าน้องรักค่อนข้างมีราคาแพงนะ ก็เลยแบบอืมแต่ว่าแบบน้องก็น่ารักอะก็เลยแบบเอาไงดีนะ ก็เลยหาซื้อทีหลังร้านฮิวซึ่งเราก็มีร้านฮิวซาริโอแบบเนี้ย ที่คุยแล้วถูกใจ คือมันเป็นแบบตลับเทปอย่างเงี้ยทุกคน ตลับเทปที่แบบเทปม้วน เพลงอะอืม อันนี้ลายก็น่ารักมากเหมือนกัน อันนี้คือลายส่วนหนึ่งที่เราเอามาแปะนะทุกคน คือมันจะเห็นหน้าเราไงเราก็เลยแบบนิดนึง แล้วก็ข้างบน ของมันต้องมีนะ ต่อมาเป็นพวกพวงกุญแจเนี้ยน่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นนะที่เป็นแบบแก้วถ้วยแบบนี้ของ ไดโซะหรือเปล่า น่าจะใช่ ก็คือเป็นแก้วแบบเนี้ยน่ารักดีก็เลยซื้อมา มีหลายลายนะ อุ้ย มีหลายลายนะ น่าจะมีชินามอน มี Twin Little Twin Star แล้วก็มีคิตตี้ ใช่ปะแต่ว่าไม่มั่นใจแต่ว่าอ่ะเราเราเราพูดไปทำไม เอาเป็นว่ามั่นใจคือ Little Twin Star กับชินามอน มั่นใจสองลายนี้ ลายไม่รู้ว่าลายอื่นมีไหมแต่ว่ามั่นใจสองลายนี้ ก็อันนี้เป็น keyring ที่เราชอบมาก แล้วเราก็ใส่รูปเด็กๆ ไว้ตลอดไม่เคยเอาออก น่ารักมาก อันนี้ อันนี้ก็แนะนำนะทุกคนเอาเวลาใส่แบบ photo ไอ ดี คือน่ารักแบบ ทุกคนลองนึกภาพคือเอาเนี้ยแบบห้อยไปก็คือน่ารักกุ๊บเก๋ไว้ก้ามากๆ เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้อง อันนี้ก็ต้องมีนะ อันเนี้ยน่ารัก ไม่น่ารักเหรอ การ์ดแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย มันจะยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มแบบนี้ ก็คือใส่การ์ดแบบนี้ ใส่ใส่การ์ดตรงตูด แล้วก็เป็นรูปการ์ด แต่อันเนี้ยเราค่อนข้างเฉยๆ แต่สิ่งที่เราชอบมากก็คือ card holder เราชอบมาก เราชอบแบบนี้มากทุกคน เราอะตั้งใจจะเก็บน้อง เก็บเยอะกว่านี้อะแต่ว่ายังไม่มีเงินก็เลยเออเขาทยอยซื้อ อันที่เราซื้อมาก่อนอันแรกก็คือจะเป็นน้องชินามอนโรเวอร์ญี่ปุ่นทุกคนดูสภาพดิ เนี่ย ก็คือสภาพย่ำแย่มาก เราชอบมาก ก็เลยสภาพอย่างเงี้ยคือเราหิ้วแบบเนี้ยไปทุกที่เลยนะ อันนี้ Wish Me Mail เป็นน้องคอญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นคอเกาหลีนะคะ เป็นน้องคุโรมิ ก็มาใส่เจมิน จริงๆอะทุกอย่างมันแบบ จริงๆไม่ใช่แบบเนี้ย เออจริงๆคือเจมินใบเนี้ยต้องมาอยู่ กับมาร์คใบนี้ เอ้ยเจมินไม่ใช่ไม่ใช่เจมินเนี่ยจะต้องมาอยู่ Wish Me Mail แล้วมาร์คจะต้องไปอยู่คิตตี้ที่เรายังไม่ได้ซื้ออ่ะฮะ แล้วก็อินจุนเนี่ย ก็คือโปเชโกะอันนี้ถูกแล้ว อันนี้เพิ่งได้มาเลย น่ารักมาก เป็นคอเกาหลีเวอร์ winter อะฤดูหนาวน่ารักมาก แบบโปเชโกะเราชอบสีเขียวทั้งสองอันเลยก็คือคิดอยู่ว่าจะซื้อหมดเลยไหมคือ เราชอบมากทุกคนเราชอบอะไรแบบนี้มาก แต่ว่าก็มีราคาค่อนข้างสูงนะแต่ว่าใส่การแล้วน่ารักมากพกไปไหนถ่ายอะไรแบบเนี้ย get ป้ะของมันก็จะต้องมีเหมือนกันนะติ่งเกาหลี ทุกคนดูpackaging ของซาริโอเราเก็บ แต่ว่าเราอะนั่งหา Wish Me Mail ไม่เจอกับชินามอนชินามอนเนี่ยมั่นใจว่าทิ้งไปแน่นอนเพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วตอนนั้นไม่ได้เก็บ แต่ว่า Wish Me Mail อะเพิ่งได้มาแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้อะก็เลยแบบเออ ก็เลยไม่หาแหละ ก็เลยมีอยู่แค่นี้แล้วก็packaging ก็คือน่ารักไม่ไหวจริงสุดท้ายอันนี้คือแฟ้มการ์ดล่าสุดทุกคนทุย เราจริงๆอ่ะมันเป็นของซาอาซาฮิมาก่อน แต่ว่าก็คืออาซาฮิไปใส่กล่องแล้วไงก็เลยเออแต่ว่าที่ไม่เอาออกเพราะว่าในอนาคตอ่ะก็จะเอาอาซาฮิกลับมาใส่อันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อซื้อไมเมกับชินามอนเพิ่มเอาไว้ใส่แบบมากับมาร์กโนอยู่ในชินามอนแล้วก็แจมเหรียญอยู่ที่ไมเมก็การ์ดตอนนี้เราเหลือน้อยแล้วเออใช่ทุกคนการ์ดเราเหลือแค่นี้แล้วนะ ไม่ได้อัปเดตเลยใช่ป่ะแต่ว่าการ์ดเราเหลือแค่นี้แหละยี่สิบใบยี่สิบกว่าใบที่เหลือก็คือ <laughs> ไปแล้วนะคะ น้องได้ไปอยู่บ้านใหม่หมดแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณนี้แหละบอกว่าเนี้ยก็คือน่ารักมากพกไปข้างนอกก็ได้แต่ว่าข้อเสียเลยนะคือถ้าเราใส่น้องเยอะน้องจะแบะออกแบบน้องจะบวมเต่งเลยอ่ะอืมก็ใส่ได้ประมาณสำหรับเราคิดว่าถ้ากำลังสวยอ่ะคือประมาณสิบห้า สิบหกอ่ะครึ่งเล่มอ่ะครึ่งเล่มของอันเนี้ยมันมีสิบหกใช่ปะมันมีสิบหกแผ่นก็คือสามสิบสองใบใส่กันได้สามสิบสองใบเราแนะนำให้ใส่แค่สิบหก สิบ สิบหกอ่ะสิบหกพอกำลังสวยใช่ถ้าใส่เยอะกว่านั้นน้องจะบวมเต่งเลยทุกคน ก็ประมาณนี้ สำหรับ ของกระจุกกระจิกแล้วก็รีวิวโต๊ะเรา เล็กๆให้มาหายคิดถึงใครคิดถึงไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะคิดถึงตัวเราเองแล้วกันก็เลยมาทักทายนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าจะกลับมาทำคลิปแล้วนะก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มากดซับให้เราตลอดถึงแม้เราจะไม่อัพคลิปเลยนะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่ยังแบบ ทักเข้ามาใน Twitter ก็มีบ้างนะมีบ้างที่ทักเข้ามาใน Twitter ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่มาเม้นใหม่ แบบคอมเมนต์ใหม่แล้วก็ไปตอบเหมือนกันอืมเราไม่ได้หายไปไหนแต่แค่เราไม่อัพคลิปเท่านั้นเองก็สำหรับวันนี้ก็จะไปแล้วจริงๆนะคะพรุ่งนี้มีเรียนอีกตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้อะห้าทุ่มสิบหกโอเคบ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ อ๋อลืมลืมอันนี้ก็คืออันนี้นะคะเป็นขาตั้งที่เราบอกใช่ก็อันนี้แหละ มันมันปรับระดับได้สูงสูงสูงมากๆเลยสูงอยู่ไม่สูงมากๆก็สูงก็สูงได้อยู่นะแล้วก็ปรับได้แบบ มุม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 อย่างนี้เลยดีดีอันนี้ก็ดีนะโอเคไปจริงๆแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย